ครับตามคำมั่นสัญญาครับในช่วงนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของเกษตรเป็นสินค้ากลุ่มหนึ่งที่ต้องบอกว่าวันนี้มีปัญหามากมายในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมของพี่น้องเกษตรกรไทยโดยเฉพาะพี่น้องชาวนาบริษัทของเราได้นำเสนอตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งครับที่จะไปช่วยเหลือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในแปลงนาทุกๆแปลงนาของพี่น้องเกษตรกร นั่นก็คือหัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตร เจ้าสินค้าตัวนี้เจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะไปช่วยอะไรให้กับพี่น้องเกษตรกรได้บ้าง เดี๋ยวต้องติดตามชมกันและพลาดเสียไม่ได้ครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษคอโต๊ะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมอีกเช่นเคยดูซิว่าจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามแล้วก็ จองที่จะโทร เข้ามาในรายการของเราเพราะว่าในการโทรเข้ามาทุกๆครั้งอาจจะโทรติดบ้างไม่ติดบ้างในขณะที่มีการโทรเข้ามามากมายหลายสายวันนี้ก็อีกเช่นเดียวกันถ้าพร้อมแล้วเราไปดูสิครับว่าประสบการณ์ของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์รวยด้วยเกษตรเขาเป็นอย่างไรบ้าง กับ รวยด้วยเกษตรในช่วงนี้ครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมกลับมาที่แปลงนาผืนนี้นะครับที่บางเลน นะครับเอ่อเป็นแปลงของพี่ พี่แดงนะครับกับคุณพ่อ นะครับวันนี้พี่แดงชาลีนัดเรามาหรือทีมงานของเรามาเก็บภาพ นะครับ ผลสรุป ของการที่เราได้เริ่มต้นในการเก็บภาพของแปลงนาผืนนี้เกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวข้าวดีดหรือเกี่ยวกับเรื่อง พื้นดิน นะครับความอุดมสมบูรณ์ของดินในผืนนาแปลงนี้ นะครับในช่วงที่ผ่านมาเราได้นำเสนอเรื่องราวของ ผืนนาแปลงนี้ไปเป็นระยะระยะนะครับ ตั้งแต่เริ่มย่อยสลายตอซังข้าวและข้าวดีดด้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรจนถึงขั้นตอนหนึ่งร้อยยี่สิบวันในโครงการนะครับที่เราเคยเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรได้เข้าร่วมโครงการกับทางบริษัทรักไทยแปดสิบของเรานะครับโดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของรวยด้วยเกษตรทั้งระบบ นะครับวันนี้ผลสรุป นะครับของพื้นนาแปลงนี้ก็จะสรุปให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความเป็นจริง นะครับ ว่า ตั้งแต่เริ่มจนถึงวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง นะครับพื้นนาแห่งนี้ยังมีปัญหาของข้าวดีดข้าวเด้งอยู่ ไม่หมดนะครับยังยังคงหลงเหลือเนื่องจากว่าเป็นครั้งแรกของการใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรซึ่งเราก็แจ้งเรียนนะครับให้กับทุกท่าน เกษตรกรทุกคนที่ใช้และท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมรายการของเราอยู่ได้ทราบไปในขั้นตอนต่างๆแล้วว่าการย่อยสลายตอซังข้าวและข้าวดีดหรือการปราบข้าวดีดนั้นต้องใช้วิธีการปราบถึงสามฤดูด้วยกันหรือสาม สามรุ่นในการเพาะปลูกด้วยกัน นะครับวันนี้ ที่นี่เป็นรุ่นแรก และที่นี่เป็นวันที่เราจะ สรุปผลตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ผ่านมาแล้วร้อยกว่าวัน นะครับที่เราเดินทางมาเก็บ ความเปลี่ยนแปลงต่างๆกลับมาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันว่าสถานการณ์ที่นี่เป็นอย่างไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะครับถ้าเกิดมองผ่านผมไป นะครับก็ยังเห็นมีหญ้ากกนะครับยังอาจจะมีร่องรอยของ ข้าวดีดอยู่บ้างแต่ข้าวดีดคงจะมองไม่เห็นเพราะว่าทางเจ้าของแปลงหรือพี่พี่ชาลีหรือพี่แดงเนี่ยก็ได้มีการช่วย อีกแรงหนึ่งก็คือในการเก็บเกี่ยวขึ้นมา ทิ้งไว้ข้างบนคันนาเดี๋ยวเราอาจจะไปเก็บภาพให้ดูว่ามี การเก็บข้าวดีดขึ้นมาให้ให้เห็นได้บ้างนะครับเราไม่ได้ปฏิเสธ ว่าวันนี้ที่นี่ ไม่มีข้าวดีด แต่ต้องบอกว่าเรานำเสนอเรื่องราวของความเป็นจริงให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบว่าขั้นตอนของการทำงานของหัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรนั้นจะทำงานไปเป็น step step นะครับการย่อยสลายตอซังข้าวและข้าวดีดนะครับโดยเฉพาะข้าวดีด นะครับเขาจะย่อยในรุ่นที่เก็บเกี่ยวอย่างสมมุติว่ารุ่นนี้ นะครับย่อยไปเรียบร้อยแล้ว ตอนเกี่ยวเนี่ยนะครับข้าวดีดที่ร่วงอยู่ในแปลงนา นะครับเจ้าหัวเชื้อก็จะทำการย่อยรุ่นนี้ไปเพื่อไม่ให้ฝังตัวอยู่ใน ผืนนาแปลงนี้ที่จะต้องกลับคืนเข้ามา เจริญเติบโตหรือมาทำความเสียหายกับพี่น้องเกษตรกรในครั้งคราวต่อไปได้ ขออย่างเดียวครับ ขั้นตอนต่างๆของการย่อยจะสมบูรณ์ได้ต่อเมื่อพี่น้องเกษตรกรไม่เติม เจ้า พันธุ์ของข้าวดีดข้าวเด้งข้าวหางนี้ลงไปในแปลงนาของท่านอีกด้วยตัวของท่านเองโดยการเช็คพันธุ์ข้าวให้สมบูรณ์เช็คพันธุ์ข้าวที่บริสุทธิ์นะครับการแช่พันธุ์ข้าวโดยการแช่ปากเปิดก็เป็นส่วนช่วยอย่างหนึ่งที่จะทำให้ลดปัญหาของข้าวดีดข้าวเด้งได้นะครับวันนี้การแก้ปัญหาที่ ให้ครบวงจรนะครับหรือให้จบหรือให้มันสมบูรณ์หรือให้มันได้ผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่อยู่เฉพาะที่ผลิตภัณฑ์ของรวยด้วยเกษตรครับอยู่ที่ตัวพี่น้องเกษตรกรเอง นะครับที่จะต้อง พยายาม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางเรื่องบางราวในการ ปฏิบัตินะครับตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะการเผาตอซังข้าวก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการ คัดเลือกสายพันธุ์หรือคัดเลือก พันธุ์ข้าวที่เราซื้อมาในสถานที่ต่างๆก็ดีนะครับให้เป็นพันธุ์ข้าวที่มันบริสุทธิ์ เพราะว่าถ้าเกิด ทาง ผลิตภัณฑ์ของรวยด้วยเกษตรย่อยสลายตอซังข้าวและข้าวดีดไปแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการหว่านถ้าเกิดเราไม่สามารถควบคุมขั้นตอนนี้ได้ ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้จบสิ้นครับ แต่วันนี้อีกสักครู่เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของผืนนาแปลงนี้ตอนนี้เริ่มเกี่ยวนะครับตั้งแต่หัวนาทางด้านนู้นมานะครับเริ่มเกี่ยวตั้งแต่หัวนาทางด้านนู้นมา แล้วเดี๋ยวแปลงนี้ก็จะเกี่ยวหมดเรามาดูซิว่าผลผลิตของแปลงนาผืนนี้นะครับจะ ส่งผลได้อย่างไรในครั้งก่อนเนี่ยเราได้นำเสนอไปแล้วว่าเขาได้ไร่ละ กี่เกวียนหรือกี่ถังนะครับวันนี้จะได้สักกี่ถัง นะครับอีกสักครู่คงจะมีคำตอบให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดได้รับชมกันรอสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวเราคุณพ่อเดินมาแล้วครับตาม <laughs> ภาพตามมาทางนี้ครับคุณพ่อ ก็ได้มีการพูดคุยกับเรามาตลอด อันนี้เดินมาทางด้านนู้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้สัมภาษณ์ท่านนะครับว่าความรู้สึกวันนี้เป็นอย่างไรบ้างความพออกพอใจนะครับกับผืนนาแปลงนี้ หลังจากที่เราได้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในแปลงนาผืนนี้เป็นอย่างไรบ้าง นะครับได้มี ความชัดเจนให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกสักครู่เดียวครับ สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าพ่ออยู่นู่นจะได้รับมันด้วย อันนี้คือนี่คือสิ่งที่เราสามารถจะพูดได้ว่าข้าวมันแข็งแรง
ใช่ใช่
นะปกติถ้าเกิดข้าวไม่แข็งแรง
ไม่ไม่ใบธงต้องเหี่ยวไปแล้ว
มันจะเหลืองไปเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่เหลืองหมดทุก
แลเหมือนโดนไม่ได้เหมือนจะกรอบ
นั่นแหละ ใช่
แต่อันนี้อันนี้ใบธงอย่างเขียวมันเป็นแบบมันไม่ได้เป็นแบบนี้มานานหรือยัง
นานแล้วล่ะหลาย
หลายรุ่นแล้วใช่ไหม
หลายรุ่นแล้ว
เพราะรุ่นก่อนนู้นก็จะเหลืองไปหมดเลย
หมดเลยแหละ
แต่อันนี้ใบธงเขียวให้เห็น นะครับคุณผู้ชมที่ติดตามนั้นก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนว่าเนี่ยใบธงจะเขียวอยู่เลยนะครับจะเขียวอยู่ เราเราอย่างที่เรียนให้ทราบ เรายังยอมรับว่าในแปลงนาผืนนี้ยังมีข้าวดีดอยู่
ใช่
นะครับมันไม่ได้หมดไปทีเดียวเพราะว่าเราเพิ่งจะใช้
ยัง ยังไม่หมด เพิ่งจะใช้คราวเดียวเอง
รุ่นแรกเพราะเราเคยคุยกันว่าเราจะทำสามข่าว
ครับครับ
สามข่าวนะครับ แต่ทีนี้ แต่ก็เบาลงไหมเพราะมันเบาลงไหม
เบาเบาสิเบามากเลยแหละ
ข้าวดีดเบาลงไปมากเลยใช่ไหม
เบามากเลยแหละ
อือหือ แต่ผมผมก็ยังดีใจนะไปเห็นพี่แดงเขาก็ช่วยเอาที่มีก็ขึ้นมาด้วยไม่ปล่อยให้มันร่วงลงไปอีก
ไม่ให้ร่วง
อ่าฮะมันก็จะช่วยกันสองทางเนาะ
ใช่ใช่
นะครับ
ประกอบกัน
ประกอบกันสองทาง
หลายๆทางมันก็
มันก็จะเบาเร็ว
จะเบาเร็ว
มันก็จะหมดเร็วขึ้น
ใช่ นี่นี่ก็ดูที่ลอยขึ้นมา
นี่ นี่คือรุ่นที่เราย่อยแล้วลอยน้ำแล้วเราก็เอาขึ้นมาตามที่ผมเคยให้คุณผู้ชมดูงวดที่ที่ผ่านมานะครับนี่คือเวลาเราย่อยเนี่ยวันที่ห้าวันที่หกวันที่เนี่ยหลังจากที่เราตีใช่ไหมพ่อ
ใช่
มันก็จะลอยขึ้นมาแล้วเขาก็กวาดขึ้นมาไว้บนคันนา
ลอย
นี่เกี่ยวไปเพิ่งจะได้วนรอบนอกอย่างเดียวนะหนึ่งรอบรถหยุดต้องเอาข้าวออกก่อนเพราะเต็มเต็มเต็มอุ้ม
เต็มอุ้มแล้ว
เต็มอุ้มแล้ว อุ้มหนึ่งก็ประมาณสองเกวียนไหม
สองเกียนเศษ
สองเกวียนเศษ
ถ้ามันเกลี่ยก็ ก็กว่าหลายทาง
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่แลปลื้มใจให้มันรู้ไปดิ
นะเห็นอย่างเงี้ยนะ
นะ นะอยู่นี่
ถ้าอย่างนี้เราไม่เจ้าของไม่ปลื้มไม่รู้จะว่าไงแล้ว
ไม่รู้จะว่าไงแล้วช่วยไม่ได้แล้ว
<laughs> มีความสุขไหมเวลาเห็นข้าวของเราอย่างนี้
โอ้โหใจมันโตขึ้นเลย
ใจมันโต
ใช่ใจมันบานแล้วที่มันเหี่ยวอยู่แล้วมันก็บานขึ้นมาเลยแหละ
ความรู้สึกมัน <laughs> นะมันอิ่มเอิบนะเราทำแล้วมันได้ผลนะ
ใช่อิ่มเลยอิ่มเลยมันก็หายเหนื่อยแล้วที่เราลงแรงไปเนี่ย
<laughs> ที่เราบอกว่าเย็นนี้เดี๋ยวรู้เรื่อง <laughs> ว่าเป็นยังไงบ้างเกี่ยวเรียบร้อยแล้วครับแปลงนาลงมาย่ำได้แล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังมีข้าวอยู่เมื่อเช้าเมื่อช่วงเช้ายังมีข้าวอยู่นะครับช่วงนี้มาย่ำในนาได้แล้ว โหดินยังนุ่มอยู่เลยนะ
ใช่
ดินยังนุ่มอยู่เลยนะอ่าดินยังนุ่มอยู่เลย
ยังนิ่มเลย ดินยังน่วมอยู่
นุ่มอยู่เลยใช้ได้มาก นะครับเป็นไงพ่อ สองแปลงนี้ ผลผลของข้าวกำลังรอโทรศัพท์อยู่พี่แดงไปอยู่ลงสี
นะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่แดงไปไปเอารถเอารถไป
เอาเอารถไปเอาข้าวไปขึ้น
เอารถข้าวไปลง เอาข้าวไปขึ้นเขาเรียกเอาข้าวไปขึ้นแล้วอ่า
นั่นเรียกว่าข้าวไปขึ้น
อ่าฮะ นี่นี่คือเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยยาวมาตั้งแต่นู่น นะครับไปสุดนู่นเลย สุดลูกหูลูกตานี่ก็บอกสุดลูกหูลูกตา
ใช่
นะครับแปลงนาที่ปรับสภาพปรับพื้นนาแล้วเนี่ยนะครับก็จะเห็นชัดเจนยาวไปตรง เจ็ดสิบกว่าไร่
ใช่ทั้งหมด
ทั้งหมด โดยโดยประมาณ
แต่ว่าที่ทำไม่ถึง
อ่าฮะ
ที่ทำเป็นข้าวเนี่ยไม่ไม่ถึง
ไม่ถึงเจ็ดสิบ
ไม่ถึง
แต่พื้นที่ของพ่อนะรวมบ้านรวมอะไรด้วยแหละเจ็ดสิบกว่าไร่เอ่องวดที่แล้วที่พ่อบอก
นั่นแหละหมดละใช่
เฉลี่ยแล้ว ไม่ถึงห้าสิบ
ไม่ถึงห้าสิบแล้วสามสิบกว่าตันนั่นเอง
เหรอ สามสิบกว่าตัน
ใช่
สามสิบกว่าตันนี่ไร่หนึ่งตกประมาณ กี่ถัง
ห้าสิบยังไม่ถึงเลยก็
ไม่ถึงห้าสิบถังต่อไร่
ก็ลองหารครึ่งไปเลย
อ่าใช่สามสิบ
ก็หกสิบ
หกสิบห้าไร่
อ่าแล้วนี่มันสามสิบ
ถ้าครึ่งหนึ่งก็ต้องสามสิบสองครึ่ง
ใช่
แต่ไม่ถึง
อืม
อืมแสดงไม่ถึงห้าสิบถังต่อต่อไร่
ไม่ถึง
ครับคุณผู้ชมครับรอพี่แดงแล้วพี่แดงไม่ยอมเข้า <laughs> บอกว่าอยากก็ไงบอกสรุปแล้วอ่าผืนนี้ นะครับตัดตรงนั้นออกไปถ้าเกิดสมมติว่าตัดตรงนั้นออกไปก็เหลือประมาณ เหลือประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าเราบอกเจ็ดสิบรวมแปลงแตงบนที่เก็บไปแล้วด้วยใช่ปะ
ในมันเก้าเก้า
เก้าก็เหลือ
เก้าไร่
เหลือประมาณหกสิบห้าก็เหลือ
หกหกสิบห้า
เอาออกไปเก้า
อืม
ก็เหลือ
แล้ว
ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบสี่ห้าสิบห้าอาจจะไปห้าสิบห้า
ใช่
ห้าสิบห้า
อืม
ห้าสิบห้าได้ไปสี่สิบกว่า สี่
แปดได้
สี่สิบแปด สี่สิบแปดเกวียน
ใช่
สี่สิบแปดเกวียนห้าสิบห้าตกเก้าสิบนะ อ่าแปดสิบกว่าย่อนย่อนยังไม่ถึงเก้าสิบดี
ใช่ ยังไม่ถึงดีแปดสิบเจ็ด
สำหรับครั้งแรก
ใช่
พอใจไหม
ก็พอใจสิพะโถ
<laughs> เออมันมันยังไงอยากจะบอกอะไรมั่งอยากจะพูดอะไรอ่ะให้มันสะใจไปเลย
มันก็ปลื้มใจแหละว่าได้อย่างนี้ขึ้นมาแล้วอ่ะเราก็จะเอาใหม่อีก
เอามาอีก
ใช่ซ้ำสอง
ดูสิว่ารุ่นสองมันจะเป็นไง
อ่ามันจะเป็นไงมันจะดีกว่านี้ขึ้นอีกเท่าไหร่
อ่าฮะ
เราก็
อืม
ตั้งใจไว้อ่ะ ก็จะเอาผลสองผลสามต่อเลยแหละ
อืม
พอเกี่ยวเสร็จแล้วก็เอาแบบนี้แหละ
ครับ
ถ้าถ้าน้ำไม่มาท่วมซะก่อนตอนผลสามเนี่ยนะ
อือฮึ
ก็ว่างั้นแหละ
แต่คนสามคงคงไม่น่ามีปัญหาละ
ไม่ตั้งใจ ใช่
เพราะของเรามีคัน
มีคัน
นะครับก็เป็นข้อสรุปครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราย่อยสลายตอซังข้าวและข้าวดีเสร็จเรียบร้อยใช้มาตั้งแต่แรกจนตั้งแต่แรกเลยเนี่ย เกือบเก้าสิบ
เกือบเก้าสิบ
นะครับเกือบเก้าสิบเพราะฉะนั้น ยังไม่หมดครับเพราะว่าเรายังต้องตามแปลงนี้อีก ในรุ่นต่อไปนะครับขอบต่อไป
ใช่
ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างครับเพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมก็คงจะเป็นเรื่องราวที่สามารถทำให้คุณผู้ชมตัดสินใจในการที่จะไปใช้แก้ปัญหาในแปลงนาของคุณผู้ชมได้เหมือนกัน นะครับก็ฝากไว้พ่ออยากจะฝากอะไรคุณผู้ชมบ้าง
ใครอยากได้ก็ก็มาติดต่อได้เลยอ่ะ
อือฮึ
หัวเชื้อ
บางบางเลนก็มาหาที่นี่ก็ได้
ได้
ใครอยู่บริเวณแถวนี้ก็สามารถมาได้หรือใครอยากจะโทรมาคุยว่าผลมันเป็นยังไงก็โทรมาคุยกันได้
ใช่ ก็มาดูได้เลยแหละก็
มาดูได้ด้วย
ท้าให้มาดูได้เลย
ครั้งหน้าเนี่ยนะครับต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะทำแปลงนี้เป็นแปลงแปลงสอนเลยนะครับวิธีการทำแบบนี้นะครับให้เห็นกันมาดูมาชมมาอะไรกันเต็มที่ เจ้าของแปลงนาผืนนี้พร้อมที่จะให้ข้อมูลความรู้ นะครับกับทุกท่านที่มา
นะ ใช่
ช่วยกันนะพ่อนะ
ช่วยกัน
คนละทาง นะครับวันนี้ขอบคุณพ่อมากๆครับ โอ้โหมาหลายรอบหลายหลายรอบหลายครั้งหลายคราวเหลือเกินนะครับ
โชคดี ให้ดีดีให้มาอย่างนี้นะชอบอยู่แล้วอ่ะ
ชอบอยู่แล้ว
พวกมาทิ้ง
จากไหวมาเป็นอย่างอื่นนี่กว่า
อ่า
พวก
ไม่เบื่อเหรอ
พวก พวกมาทิ้งหมดเบื่อ
ไม่เบื่อเหรอผมมาบ่อยๆ
เบื่ออะไรล่ะมีอยากให้มาเลยก็ให้โทรตามอยู่เรื่อยอ่ะ
งานที่ตาแดงโทรหาประจำ
กลัวจะทิ้งอ่ะ กลัวจะทิ้งอ่ะ
ไม่ทิ้งที่สัญญากันไว้แล้ว
ใช่
ก็อย่างที่บอกอ่ะสู้ด้วยกันลุยด้วยกัน
ใช่
เต็มที่
ไม่รู้ละยันกำแพงด้วยกันแหละหัว
หัวยัดกระแพงด้วยกันครับวันนี้นะครับคงจะเป็นผลสรุปที่ชัดเจนมากๆครับและเราจะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ในรายการรวยด้วยเกษตรซึ่งจะเป็นเรื่องราวหรือรายการรายการหนึ่งที่สามารถทำให้คุณรวยได้เช่นเดียวกันครับ ผ่านไปครับสำหรับผลที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของรวยด้วยเกษตร นี่ก็คงจะเป็นคำตอบอีกคำตอบหนึ่งครับที่สามารถจะช่วยทำให้คุณ ประสบความสำเร็จในธุรกิจกับรักไทย แปดสิบ ได้ และสำหรับพี่น้องประชาชนที่ชมรายการของเราอยู่ในขณะนี้ต้องการที่จะร่วมทำธุรกิจกับบริษัทรักไทย แปดสิบ ไม่ยากครับเพียงท่านโทรศัพท์มาที่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ทีมงานของเราก็พร้อมที่จะบริการคุณและรับสมัครคุณเข้ามาเป็นสมาชิกของบริษัทรักไทย แปดสิบ ได้โดยเฉพาะท่านที่ต้องการจะสั่งซื้อสินค้าก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ที่เบอร์เดียวกันหรือเบอร์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างในตอนนี้ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านที่โทรเข้ามาสมัครในตอนนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอหลังรายการครับช่วงนี้เราคงต้องลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ